สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Macaron channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวขนมที่ซื้อจากเซเว่นนะคะ เป็นพาสเทลเนาะก็ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะว่าไม่มีอะไรให้อัดคือแบบไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าเปิดเทอมแล้วก็ไอเวลาเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนหัวสมองไวใช่ไหมแล้วก็คิดปุ๊บเขียนทีเรียนทำงานเสร็จเสร็จหมดมีเวลาแต่ว่าเปิดเทอมปิดเทอมก็ยังว่างอะคือแบบแล้วมันไม่มีคลิปอะไรให้อัดด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยก็ไม่มีอะไรจะซื้อเลยก็เพราะฉะนั้นนะคะก็จะอัดคลิปไปล่วงหน้าก็ลงเป็นวันๆนะวันๆวันๆไม่ใช่ไม่เถอะนะคะก็วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นเจ้าเยลลี่นะคะ belly bear มันไม่ใช่สกุชชี่หรอกแต่ภาพติดเล่นมันคือแพร belly bear นะคะ play play ไม่ใช่แพรจาก ซีดี gummy นะคะแล้วก็จะมาแกะกันเลยค่ะนี่นะคะก็จะเป็น jelly bear น่ารักมากๆเลยนะนี่นี่นะคะตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะคะเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงท้องก็จะมีรูปกากบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเหมือนไส้อะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ จะเป็นหน้าหมีนะคะ นะ หูแหว่งอ่ะ จะเป็นแขน อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นหางนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นขาค่ะ นี่ข้างล่างนะคะ นี่น่ารักมากๆนะ เหมือนสกุชี่ เราไปชิมกันเลย ได้ดูลักษณะของมันไปแล้วก็น่ารักใช่ไหมล่ะ เราก็จะมาชิม คือเราจะชิมแบบไม่มีไส้ก่อน นี่ข้างบน อืม ไม่เหนียว ไม่เหนียวเท่าไหร่เลย ไม่เหนียว อืม อืม หอมด้วย เคี้ยวง่ายด้วยนะคะ คือมันไม่เหนียวอ่ะ มันไม่เหนียวแบบพวกจอลลี่แบร์นะคะ ก็คือแบบอร่อยมากอ่ะ เราจะมาชิมไส้นะคะ จีแปะ อืม อืม ไส้แบบรสสตรอเบอรี่นะคะ มันเหมือนเป็นแยมมานะคะ มันก็ไม่ใช่เยลลี่นะคะ ไส้คือมันอร่อยนะ อืมก็เมื่อกี้เกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่ารสชาติอร่อยมาก <laughs> คืออร่อยมากเกิน มันอร่อยเกินไปนะ เนี่ย คือรสชาตินะคะ มันจะเข้ากันนะคะ อย่างลงตัว แต่ว่าบางตัวไส้น้อยนะคะ บางตัวไส้เยอะคือ ไม่เป็นไร ตรงนี้เราไม่หักนะคะ เพราะว่าก็มาในกล่องเดียวกันนะคะ ไม่เป็นไรอะ แต่รสชาตินี่คือแบบอร่อยอะ มันอร่อยมากๆ จริงๆมีรูปเป็ดด้วยอะ แต่ไม่ได้ซื้อมาเสียดาย ห้าเต็มห้าเลย ก็ ลองซื้อไปชิมกันดูนะคะ ยิ่งกว่า คุ้มอีกเกินคุ้มจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย